เจ๊แม็กเจ้าของแบรนด์ขนมปังเจ๊แม็กเองเว้ยเฮ้ยนะฮะก็ได้ นำทีมเปิดงานเทศกาลอาหารเจ๊พาชิม FestiFood ที่รวบรวมร้านอาหารชื่อดังและร้านเด็ดจากทุก ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับมาเสิร์ฟให้กับชาวโคราชครับ คุณกัลยาพรสาธรหรือว่าเจ๊แม็กซ์ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ขนมปังเจ๊แม็กซ์เองเว้ยเฮ้ยนะครับก็ได้นำทีมเปิดงานเทศกาลอาหารเจ๊พาชิม FestiFood ซึ่งรวบรวมร้านอาหารชื่อดังและร้านเด็ดร้านค้าจาก ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมาเสิร์ฟชาวโคราชที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชโดยนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการเปิดงานพร้อมด้วยคุณณภัทรโพผู้ผู้จัดการฝ่ายบริหารประสบการณ์ลูกค้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชคณะผู้บริหารรวมถึงตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งทางภาครัฐและเอกชนที่ร่วมในการเปิดงานในครั้งนี้ โดยเจ๊พาชิมเป็นเทศกาลอาหารที่มุ่งเน้นการนำเสนอความหลากหลายของอาหารจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยให้ทั้งชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติได้มีโอกาสสัมผัสและลิ้มลองความเลิศรสพร้อมเรียนรู้วัฒนธรรมการประกอบอาหารในบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นมิตร เจ๊แม็กได้เปิดเผยนะครับว่าร้านค้าทุกร้านที่เจ๊แม็กพามาเสิร์ฟความอร่อยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชในครั้งนี้นะครับเจ๊ได้จัดมาอย่างดีทุกร้านนั้นได้รับการการันตีได้ว่ารสชาติอร่อยใช้วัตถุดิบที่สดใหม่เป็นสินค้าดีมีคุณภาพจากร้านเด็ดร้านเด็ดร้านดังนะครับที่ได้รับความนิยมในโลก โซเชียลมีเดีย นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้ชาวโคราชได้สร้างประสบการณ์ร่วมกับเจ๊พาชิมนั่นก็คือการประกวดร้องเพลงซึ่งแบ่งออกเป็นสองรุ่นคือรุ่นเยาวชนและรุ่นประชาชนทั่วไปเป็นเวทีที่เปิดกว้างไม่จำกัดเพศอายุและแนวเพลงจัดเต็มความบันเทิงตลอดทั้งหกวันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกพฤษภาคมนี้นะครับที่สำคัญมีบริการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน ด้วยแค่เข้าแอปแล้วก็พิมพ์ชื่อเจ๊พาชิมและก็เลือกเมนูนะครับรอรับความอร่อยที่บ้านได้เลยครับ